กินเลยกินเลยครับ ภาพหัวตัด กินไปไก่หมดไป อ่ะไก่หมดไป ไอพี่กินทออิ่มลูก
ไม่อิ่มหรอกครับ
กินทออิ่ม
แม่พับลมมากันนะ
เรียกพี่เอาผัดลม
นั่นน่ะนั่น
โอ้ มีพอเสาหอนแล้วล่ะ หมดไป หมดแล้วอ่ะ
นะครับ มาให้หน้ากล้องสวย
เยอะไหมข้างหลังตรงนี้เลย
เอาส่วนอื่นตัวสด เอาส่วนนั้นตัวสด เอาส่วนนั้นวางไว้ข้างนอก อันนั้นแล้วไปไหน เออนี่กันละ หมดแล้ว
กดแชร์กด subscribe ให้ได้นะครับบ๊ายบาย
เก่งมาก ทีมเตี้ยหน่อย เตี้ยหน่อยเห็นยังอยู่เตี้ยหน่อย
โอ้โห เหลือเยอะมากๆเลยครับท่านผู้ชม
ทั้งอ่ะกินบ่เบิด อ่ะกินเร็วอ่ะ
โอ้โหไอเตี้ยมันจะเสร็จเลยนะครับ
เอาไปเมียนเออ เฮ้ย คือกินจังสั่น กินน่าเกลียด
แม่อ่ะกินเร็วมากอ่ะ
มันสิออกทางหูดังแล้ว
สังบ้าสังหากินซ่าสังหากินบ่ซ่าเท่าไหร่สังหากินเร็วมาก
แม่เฮาบ่ถูก เฮ็ดอิหยังเฮ็ดให้มันบ่ถูกปากเฮ็ดก็ดีๆ พอไป บ่หมดดอก เอาส่ำนี้ก่อนบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
ไปบ๊ายบาย เออ